กาลครั้งหนึ่ง ณ บึงเงียบสงบกลางป่า มีเป็ดน้อยสีเหลืองชื่อว่าปุ๊กปิ๊ก เขาเป็นเป็ดใจดี คอยแบ่งเศษขนมปังเล็ก ๆ ที่ได้จากชาวบ้านให้กับสัตว์เพื่อน ๆ อยู่เสมอ ไม่เคยหวงของกินเลย ในบึงเดียวกันนั้น มีกบอ้วนตัวเขียว ที่ใคร ๆ เรียกกันว่า กบตะกละ เพราะไม่ว่าอาหารอะไรลอยผ่าน เขาก็จะรีบกระโดดเข้าใส่และกินทันที ไม่เคยเหลือเผื่อใคร บางครั้งยังแย่งอาหารจากสัตว์อื่นด้วยซ้ำ วันหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำในบึงเริ่มเชี่ยวแรงอย่างน่ากลัว สัตว์ต่างๆ พากันหลบ แต่กบตะกละกลับเพลิดเพลินกับการตะครุบแมลงบนผิวน้ำ จนไม่รู้ตัวเลยว่า สายน้ำกำลังพัดพาเขาออกไปไกล ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องของกบดังลั่น เป็ดน้อยปุ๊กปิ๊กได้ยินจึงรีบบินโฉบลงน้ำ แม้ตัวเองก็ว่ายไม่เก่งนัก แต่หัวใจเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เขาพยายามถีบเท้า พยุงกบตัวโตให้ลอยขึ้นเหนือกระแสน้ำเชี่ยว การต่อสู้นั้นช่างเหนื่อยยาก จนน้ำแทบจะพัดเป็ดน้อยจมหายไป แต่สุดท้ายเขาก็ใช้แรงเฮือกสุดท้าย พากบตะกละขึ้นฝั่งได้สำเร็จ ทั้งคู่หอบหายใจแรง ตัวสั่นเปียกโชก แต่รอดชีวิตมาได้ กบอ้วนหันมามองเป็ดน้อยด้วยแววตาสั่นไหว ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า ทั้งที่ข้าเคยแย่งอาหารเจ้าอยู่เสมอ เป็ดน้อยยิ้มอ่อนๆ แล้วตอบว่า เพราะการช่วยเหลือกันสำคัญกว่าการกินเพื่อตัวเอง เราทุกตัวควรได้มีโอกาส กบนิ่งเงียบก่อนน้ำตาจะไหลออกมา ตั้งแต่นั้นเขาก็เปลี่ยนนิสัย กลายเป็นกบที่คอยแบ่งอาหารและช่วยเหลือเพื่อนๆ แทน บึงที่เคยเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว จึงกลายเป็นบึงที่อบอุ่น เต็มไปด้วยมิตรภาพและการแบ่งปัน เพราะการเสียสละของเป็ดน้อยสีเหลืองผู้กล้าหาญนั่นเอง